บ่อยครั้งที่มีผู้ประสบเหตุจากการที่สุนัขเนี่ยค่ะวิ่งตัดหน้ารถจนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นและมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตในเหตุการณ์ ทราบหรือไม่ว่าวันนี้เราสามารถเบิกพรบได้ไหมแล้วถ้าเบิกได้เบิกได้เท่าไหร่ไปฟังกันค่ะ กรณีดังกล่าวนะคะ ถ้าเกิดมีผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์เนี่ยค่ะ คนขับจะสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นได้สูงสุด สามหมื่น บาทนะคะ แล้วถ้าพลาดพลั้งถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยค่ะ เบิกได้สูงสุด สามหมื่นห้าพัน บาท รวมทั้งกรณีรักษาแล้วก็ค่าปลงศพเสียชีวิตอยู่ที่ไม่เกิน หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ส่วนคนซ้อนนะคะ เบิกค่ารักษาพยาบาลสูงสุดได้ที่ แปดหมื่น บาทเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดพลาดพลั้งถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ สามารถเบิกค่าปลงศพได้ที่ ห้าแสน บาทเลยทีเดียวนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นพรบเนี่ยค่ะ ต้องไม่ขาดต่อด้วยนะคะ เพราะนั้นอย่าลืมตรวจสอบพรบรถยนต์ที่บ้านด้วยนะคะ ด้วยรักและห่วงใยณัฐพบประกันภัยเรือจ้างทีมศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ